สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาหลกกล้าพี่น้อง ไปเบิ่งว่าสิหลกได้จักมัดพี่น้อง นี่กันพี่น้อง นี่ นี่ คนมาหลกกล้าในกันพี่น้อง นี่ นี่ นี่พี่น้อง กำลังจะหลก นี่พี่น้อง หลกกล้า ฝนตกพี่น้อง ฝนอะไรตกพอดีพอดี
หน่อยเอ้า
ทั้งหลกกล้าทั้งฝนตก ทั้งหลกกล้าทั้งฝนตกพี่น้องเอ้ย ฟ้าแจ้ง แต่ฝนก็ตกพี่น้อง ฝนก็ตก หลกกล้าก็ยากพี่น้อง เบิ่ง ยากแล้วพี่น้อง ก็จะขึ้นแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง ได้แล้วพี่น้อง นี่คนหลกกล้าแต่ละคน นี่พี่น้อง มัดกล้า หลกกล้ามันแล้วก็ทอบกล้าพี่น้อง นี่ทอบกล้ามันเสมอกัน แล้วเขาก็มัด
แต่ว่ามันสิดีคือปีนี้บ่ ฝนฟ้าพยากรณ์
ให้เห็นหน้านะ แล้วก็มัด
เห็นมาแต่เพิ่น
มันก็เสียหน้าหมดแล้วแน่ พี่น้อง ไปใส่ลูกพี่
โอ้ย แล้วเราหาไปไว้ห้อง
เนี่ย คนหลกกล้า บรรยากาศก็มาตรงหน้าเลยพี่น้อง เนี่ย นี่พี่น้อง ก็สั่นละแค่นี้พี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่ พ้อกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง ติดตามตรงไหนตรงหน้าสิพี่น้อง เอ้า พ้อกันพี่น้อง สวัสดีครับ พ้อกันใหม่พี่น้อง บ๊ายบาย